สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะ เมื่อนี้แอดก็ได้พาพี่พาน้องนะคะ มาที่บ้านเฮียเกเต็นรถนะคะ เมื่อนี้นะคะ มาถามตามต่อว่าเฮียเกเพิ่นโชคหมานหลายปันใดนะคะ งวดที่ผ่านมา แล้วเฮาก็มาตามต่อแนวทางตัวเลขงวดวันที่17มกราคม 2564เพิ่นได้อันแล้วไปเนาะหรือว่าแนวทางเพิ่นสิได้มาทางใดจังใดก็เดี๋ยวไปฟังน้ำกันนะคะ
แอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาถามข่าวผู้ดวงเฮงนะครับเจเตี้ยนรถดวงเฮง
ดวงแห้ง
บ่ได้หลายได้แต่ลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
เขาเขียนไว้ตู้เขาว่าอั้นฉันก็เลยไปเน้นเลขธูปแม่เจ้
จ้ะ
เน้นเลขธูปก็เลยได้แต่ลอตเตอรี่ ลูกสาวก็ซื้อมาจากกรุงเทพทะเบียนรถเขาที่มุดไตล้อนั่นแหละ
อืม
ฉันก็ซื้อไว้แต่พุ่นละรางวัลที่หาฉันผิดตัวหน้าตัวเดียว FC ตรวจให้
อืม
ของฉันเป็น8ของรางวัลที่หาเป็น3นอกนั้นถือหมดเหยียบได้รางวัลที่หาใบหนึ่งน่ะ
อืม
FC ว่าแม่แม่หนูจำได้แม่น่ะ รางวัลที่ห้าน่ะ แม่ผิดตัวหน้าตัวเดียวเลข8
ค่ะ
ฉันเบิ่งได้เขาคอมเมนต์เขามาดอกฉันเฮาบ่ได้ตรวจฉันว่าบ่ถือฉันตรวจในอินเทอร์เน็ตแล้วฉันก็ทิ้งเลยจังซี่นะ
จ้ะ
บ่ได้หลายงวดนี้แต่ว่า
ได้จักใบ
บอกคน ได้บ่กี่ใบดอก
อืม
ได้อันมื้อน่ะไปซื้อเติมมื้อเลขออกได้
อืมพอเถอะมีแห้งเติบอยู่
<laughs> ลูกสาวก็ได้ซื้อเบิดเป็นหมื่นได้กำไรน้อยได้กำไรน้อย
ได้มวน ค่ะ
แต่ว่าได้อยู่
ได้มวนใส่ปีใหม่อยู่
อืมมันก็ของธรรมดาครับ
ได้กำไรน้อย ได้เฮ็ดบุญนั่นล่ะ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
อันที่พ่อเราฝันน่ะ อันเพิ่นมาเข้าฝันเว้าให้เจ้าฟังไปภูมิที่ไหวมื้อนั้นเทวดาเพิ่นมาบอกน่ะ
เว้าเว้า
เออ
เว้าอยู่เนาะ
บอกมาเว้าให้เพิ่นฟังดูพ่อฝันมื้อนั้นภูมิเพิ่นว่าจังไดภูมิเจ้าที่เฮาน่ะเทวดาน่ะเพิ่นมาบอก
อืม
อันก็แล้วว่าถามเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันมาแต่ไสครับเดี๋ยวกันนึงเอากลับมาแล้วเดี๋ยวเชิญมากลับมาตัว
โอ
เทพเพิ่นว่าเพิ่นมากรุงเทพเอาคือหูจักบ้านผมมันนั่น
้ จ้ะ
อืม
เอาเมื่อเชิญมากลับมาอยู่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นระวังสิมาที่นี่อันเลขเป็นจังไดไอ้ YouTube อันที่จุดถือกอันเป็นได้ถือกบ่แล้วเบิกมือใส่บ่ต้องซื้อนะว่าถ้านี่จะซื้อไปเบิดแล้ว
อืม ค่ะ
<laughs> มีคนนำไปเบิดแล้ว
ฉันซื้อแล้วทั้งลอตเตอรี่ทั้งอิหยัง
เฮาซื้อก่อนแล้วเนาะ
เออ
จ้าฉันซื้อแล้ว
อย่าซื้อเด้อเพิ่นบอกมือใส่อย่าซื้อเพิ่นก็สูงขึ้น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 คือไป
ค่ะ
เราบ่มีดวงเพิ่นบอกบ่ให้เราซื้อแต่ว่า
เลยนะ
อืม
บอกคนน่ะให้ฉันเป็นผู้บอกให้ฉันเป็นผู้ซื้อ
อืม
ฉันน่ะได้อยู่ซื้อน่ะแต่ว่าเราห้ามซื้อเด็ดขาด
ก็เลยถามไม่ว่าเอาที่ให้ซื้อตัวใดเขาสิซื้อไอ้เลขรถต่ำเงินตัวหำบ่เพิ่นก็ว่าบ่ให้ซื้อเพิ่นบอกมือ
27 มันขึ้นแต้มหนึ่งเป็น28เราฝันเที่ยก่อนฝันได้ 20ก็ขึ้นแต้มหนึ่งคันเราฝันน่ะ
ปาด เนาะ อืมแม่นแม่น
ต้องขึ้นแต้มหนึ่ง
เป็นจังซั่นน่ะก็เลยว่าเว้าเพิ่นน่ะ คัน เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อเด้อไอ้40น่ะเลข YouTube มันจะดอก
จ้าเลข YouTube เพิ่นบ่ให้ซื้อ
อืม
แล้วไปซื้อมาใหม่
บ่ทันถึงเวลาที่จะได้นะ
ครับ
แต่ว่าบ่ให้เราเป็นคนซื้อให้เก้เป็นคนซื้อ
จ้า เราบ่มีดวงว่าซั่นฉันนี่ฉันเกิดวันเสาร์เที่ยงคืนราศีธนูฉันดวงแข็งสุดฉันก็ซื้อได้จังซี่นะก็มีแต่ฉันนี่ล่ะถูกตลอด
จ้ะ ค่ะ
งวดนี้ล่ะบ่ได้หลายเพราะว่าไปซื้อ404คันออก404จังสิได้หลายนะเจ๊
จ้ะ
แม่นครับ
ฉันก็เลยได้แต่ลอตเตอรี่ก็ดีเลยดอกได้ซ้ำนี้ดีใจอยู่
แล้วจำได้ที่ เล่านวดนอนกลางเว้นอยู่นี่บ่บ้านเลขที่บ้านเลขที่
จ้า เราฝัน บ้านเลขที่
นั่นแล้ว
นั่น
191ถือทะเบียนมอเตอร์ไซค์อีก 5019
แม่นครับแม่น
เออ
เลขรถก็ซื้อเขากับขายไปกับมีขั้นหนึ่งที่4319นั่น4391นั่นขั้นหนึ่ง
จ้ะ
นั่นแหละฉันมักได้น้ำรถอีหยังก็ตามสร้าง ภูมิเจ้าที่ก็ดีอยู่ดอกบ้านฉันน่ะเพิ่นให้เพราะว่าฉันเคารพนับถือเพิ่นตลอดจังซี่นะ
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดศาลบัดนี้ FC ก็เลยสิโอนเงินมาซอยฉันก็สิเก็บไว้ได้แค่นี้แค่หน่อยพร้อมก็สิเฮ็ดจังซี่นะเจ้
ค่ะค่ะ
ครับ
FC โอนมาให้ผู้ละ200
มันแล้วไอ้
มีผู้คนมา
ปีใหม่เนี่ย
300 จ้า
สมทบซอย
ก็คือผม
อืม
ถ้างวดนี้ได้3ตัวนี่ศาลอาจจะแล้ว
เข้าลง
จ้ะ
ได้3ตัว
ค่ะ
จังว่าฉันสิขอเพิ่นประมาณก่อนวันที่17อยู่ดอก
ก่อน
ต้องเบิ่งก่อนว่าฝันจังใดเพิ่นสิให้เฮ็ดจังใด
อืม
คันพญานาคน้อยนี่บ่เห็นมาสองพระแล้ว เพิ่นไปพุ่น ไปคำชะโนด
อืม
เพิ่นสิมาบ่งวดนี่ถ้าเพิ่นมา เลขไอ้ไข่อีกเด้ฉันจุดธูปเชิญไอ้ไข่ขึ้นหันมัน139ฉันก็ซื้อ139 319 931ฉันซื้อลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อไอ้ไข่ขึ้นหันน่ะ
แม่นแม่นได้ยินอยู่
มี1มี 3มี 9 ฉันก็
อืมแม่น
จ้ะ
ซับเอาในนี่ละลอตเตอรี่น่ะที่ฉันซื้อไว้ก่อนกับทะเบียนรถลูกนะ
อืม ค่ะ
ถ้าฉันบ่ได้ นั่นล่ะ
เออ
ก็เลยเห็น กะยาบ่เป็นหยังเฮาให้ FC ถูก
ค่ะเลขเข้าตรงกันหลาย
แม่นถุงเส้นซาอูตรงตา
หลายอยู่
แม่นครับ
ฟันแม่นไปเอาบึ้งเลขบึ้งก็ได้019ตรงทะเบียนรถลูกสาว
อืม
ค่ะ
แท้ว่าซั่น019เอ้าเข้าสามสำนักละเฮางวด
<laughs>
อืม
เงินหน้าก็สิบ่เข้ากันคือเก่าอยู่บ่
เข้ากัน
ครับ
สามสำนักเฮา
เนาะ วันนี้อันเก้แห่งเล่นมีตัวหนักตัวเบาเนาะ
จ้า
เฮาไปหนักเลขทูบแม่นบ่
จ้า จ้านั่นล่ะ
ไปหนักเลขทูบ
ฉันก็นึกว่าเพิ่นจะให้ออกบัตรแล้วมาว่าเอาข่อยซื้อไปแล้วถอนเงินบ่ได้ดิซั่นเขาบ่ให้คืนเงินดิซั่นว่าซื้อไปแล้วก็ย่าต่อหาถึกลอตเตอรี่ซั่นเด้ซั่นน่ะคืออีหลีคันแม่นบ่ถึกลอตเตอรี่บ่ได้ทุนคืนเจ้
เออ ค่ะ เออ
ได้ถึกลอตเตอรี่
แปลกอยู่เด้ อันมาแต่ไสล่ะว่าท่านเอ้ามาหานี่แหละบัดนี้
เพิ่นมา
ก็สูงขึ้นสูงบ่แม่นว่าไอ้คนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้
เพิ่น
ค่ะ
แล้วไปแล้วก็สูงคือบ่ได้
ลอย
โอ้ร้อย
ย่างแล้วก็สูง
โอ
ลอยขึ้นลอย
ขึ้นสูงขึ้นก็
ร้อ้ยสูงขึ้น
ขึ้น
เลยกวักมือเพิ่น
สูงขึ้น
จ้า
อัน
เนี่ย
มาแต่ไสล่ะเอาก็มาหานี่แหละว่าท่าน เอาไอ้คือหูจักเฮือนผม มาอยู่เด้เชิญมามันก็มาอยู่
เพิ่นก็
ค่ะ
เอาเป็นไผสนาหลังมาหนึ่งเทพก็ยังว่า
มา
นี่
เนี่ยมันว่าเทพโอ้กันนั่นถือบ่จะเลขอะไรที่ว่า
อืม
จะซื้อเด้อจะซื้อเด้อเพิ่นบอกเมื่อใส่บ่ถือเด้อ
คุณน่ะ
เพิ่นบอกจังซี่
ปาดโธ่เลขพันนั้นได้ซื้อไปแล้วบาทนี่
ตอนนั้นน่ะ มัน
<laughs>
ว่าจะเขาไปนำเอาอีกไอ้
อาฉันกัน บอกว่าให้ซื้อเหล้าให้ฉันซื้อ
หลายเงินเด้ก็คือ
ค่ะ
คันเพิ่นว่า ตัวนี้ล่ะคันเพิ่นที่เมื่อใส่
ทื่นรถบัดนี้
ถือแน่นอนนั่น
นั่นน่ะ
ไอ้ไปซื้อเนี่ยว่าสิลงทุนจักไอ้ 20,000
ค่ะ
แต่ซื้อหลายๆหม่อง ไม่ได้ซื้อหม่องเดียว
อืม
ทั้งมันตรงเลขอันแหมก็เลย
มาที่เพิ่นเอาใส่กัน
แม่น
FC ลางคนก็ได้ครึ่งเดียวเขาจ่ายครึ่งหนึ่งลางคนก็ซื้อบ่ได้เลยนะจ๊ะ
แม่นแม่น จ่ายเครื่อง
ก็ขอกราบขอบคุณ FC ที่โอนเงินมาให้แม่เด้อเดี๋ยวให้รวบรวม
ครับ
ว่าผู้ใดโอนเท่าใดแล้วก็สิอ่านออกทางช่องให้
ครับ
ค่ะ
รู้กันทุกคนเพราะว่าคนที่ยังบ่โอนก็มีขอบคุณหลายๆเด้อที่มาซอยแม่
จ้า
ขอบคุณหลายๆที่โอนมาให้
ขันโอนมากก็ได้แจ้งบอกแล้วบอกน้ำเนาะส่งสลิป
จ้า จ้าจ้าสิเขียนไว้อยู่เพราะว่าโอนบ่ทันเบิดบางคนก็มื้ออื่นมื้อฮื้อจัง
ค่ะ
มีอยู่ครับเขาเจ้าก็
ซี่นะจ้า จ้า
ได้ผู้ลางคนก็ว่าพันได้ตังค์ว่าซั่น
จ้าบ่ทันได้เงินเขาบ่ใจค่าหวยมากจ้ะ
มี อยู่น้ำเฮห้านี่ก็
ว่า
มีจักท่าน
น้ำซอพระโชคก็มี
มันมีเยอะล่ะ
ค่ะ
บุญพระรวยหลายที่สุด
อืม
<laughs> สิได้อยู่ดอกสามแต่ว่าของวดนี้เธอสามตัวตรงๆคันบ่ออกก็ให้มาเข้าฝันคันสิออกก็ให้มาเข้าฝันสิได้บอก
<laughs>
FC ให้เขาไปหาซื้อ
ค่ะ
แล้วสิผู้ใดอยากเฮ็ดหยังใช้หยังก็สิได้เงินเฟ้อแบบว่าได้ใช้ได้ใจผู้เดือดร้อนก็สิได้บรรเทาจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะแม่น
ฉันมีแต่ให้คนล่ะฉัน
นั่นละเฮาก็แบ่งปันผู้หมู่นำเนาะ
ก็บ่ได้มีอีหยังดอกฉันก็มีทั้งหนี้ผัวกับป่วยเป็นมะเร็งระยะที่3สิผ่ารอบ2 24มีนา14มีนานะพ่อแล้วก็หนี้สินก็มีหลายคือกันฉันก็อยากปลดหนี้ฉันคือกัน
เอา จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็สู้ทำความดีสู้เพื่อเฮาสิเห็นใจเฮาเนาะ
ค่ะ
แต่ฉันก็อยากให้ได้สู้ผู้สู้คนทั่วหน้าบ่แพงดอกเลขนะใครอยากได้ก็ให้เบิ่ง YouTube แต่ว่าสิให้ตอบไลน์นี่คือสิบ่ไหวเป็น400-500แชทก็มาฉันก็รับหมดดิโทรอีกจักได้รับบ่ได้รับฉันก็บ่มีเวลาบัดทั้งเฮ็ดแนวกินให้ลูกให้หลานมาตรงเทพคันมารับโตแดงจึงครึ่งเลี้ยนใส่ลายโอ้ยรับบ่ไหวเด้อฉัน
ผมครับ เอ๊ะ มันจะเป็นประมาณนี้แม่นบ่ลายสายคือ
ค่ะฉันรับบ่ไหวขอโทษหลายๆเด้
<laughs>
อ
ตั้งเป็นกลุ่มเอา
ผมต้องให้ลูกสาวผมทำงานซอยต่อ
ฉันเหนื่อยฉันมาอ่านฉันบ่ได้กินฮอดข้าวตายตายค่ะเพิ่นย่านเพิ่นเครียดย่านเพิ่นอีหยังเกรงใจเขาเจ้า
บ่ได้ เออ
ค่ะ
ก็ให้เบิ่งช่องเอาเบิ่งทางช่อง
อืม
คุณรัตมานี่แล้วเฮฮาพารวยมนทการหยังก็เบิ่งไป
ค่ะ
เบิ่งทุกช่องที่เพิ่นมาถ่ายนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละบ่ตัวแล้วก็บ่เว้าแนวใหม่เว้าคือกันหมดทุกช่อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่ตัวบ่ต้มด้วยใจบริสุทธิ์อยากให้ทุกคนมีโชค ไปอยากได้เงินไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ด นั่นแหละแต่ว่าให้ทุกคนที่ได้โชคแหละ อย่าเอาเงินไปซื้อกินอย่างอื่นที่บ่เป็นประโยชน์ให้มีประโยชน์
ค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานใส่ใจในครอบครัวจังซี่นะจ๊ะ
ครับ
ถ้าเพิ่นให้อีกจักงวดว่าแต่ว่าคันบ่ให้อย่ามาเผาบ้านฉันเด้อ
อืม
<laughs> อย่าเกลียดฉันเด้องวดนี้บ่เข้า
<laughs>
ทางพันเราให้เขียนบัญชี
ตายซะฉัน
ฮะ
บ่
ฮะ
ฮะ
ได้เขียนมือว่าน
โอ้เอ
แล้วให้
เอาเลยครับ
าเบอร์บัญชีเออเบอร์บัญชี
เขียน เนี่ย ไล่ฉันถึงจนโทรศัพท์เบิดแบตหมู่บ้านฮ้อน
อ่าเอา
เอาพี่น้อง
หลายน่ะ
ครับเอา
เบิ่งไว้เด้อค่ะค่ะ
อันเดียวกันนั่นล่ะ
อยากโอนมาซอยเฮ็ดสาร
บ่มีก็บ่ต้องโอนคันถูกน้อยก็บ่โอนก็ได้ค่า
ซอยเจ้เพิ่น
ครับ
เดือดร้อนน่ะบ่จำเป็นสมมุติว่าสิจำเป็นใช้ก็บ่ต้องโอนมาคันได้น้อยได้หยังก็บ่ต้องโอนแม่บ่เอาดอก
ค่ะ ค่ะ
ครับยกมาทางนี้นำเลยครับ
สิเฮ็ดเองนั่นล่ะ ค่ะฉันก็สิเฮ็ดเองหั่นล่ะ
ถอยออกไปหน้อยนึง
ค่ะ
ครับครับเออนะครับพี่น้องนะตามนั้นเด้อครับ สำหรับหมายเลขบัญชีของ พรปวีบ่ครับ
พรปวีจันทร์ชวังโสธนาคารกรุงเทพ
ครับ
0833062531 ค่ะ
ครับ
เนี่ยคนหูเบอร์โทรนำบุญผ้าโชคย่างกับโทรศัพท์
อืม <laughs>
<laughs> ฉันว่าถ้าฉันว่ามีตอบบ่ตอบแชทหยังก็ขอโทษขออภัย
ครับ
ค่ะ
มันหลายอีหลีรับบ่ไหวตอบบ่ไหวแม่จ้า นี่ล่ะฉันก็เกรงใจเนาะคนทั่วไปเบิ่งเนาะคนอุบล
ท่านได้ฝันต่อฝันเกี่ยวอีหยังไปหลังจากหวยออกมัน
ย่างเพราะว่ามันบุมบั่มบุมบั่มบ่ได้นอนมันเสียง
อืม
<laughs> ใกล้ๆมือพุ่นแหละ
ครับ
ค่ะ
สิบอกอยู่ดอก
ครับ
จ้า
คันได้งวดนี้ก็จะอันพระเพิ่นก็อันแอดไลน์เข้ามาหลายวัดอยู่ อุบลก็มียโสธรก็มีเพิ่นก็จะให้ไปซอยสร้างศาลาลังหม่องก็บ่ทันแล้วจังซี่เพิ่นน่ะเพิ่น
อืม
add ไลน์เข้ามาหาฉันน่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าฉันได้นะงวดฉันเบิดมีผู้รักษาผัวแล้วเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังแล้วฉันก็สิทำบุญอย่างเดียวล่ะคันเพิ่นให้น่ะ
จ้าจ้า
ฉันสิขอเพิ่นอยู่ว่าคนตกทุกข์หลายในสิศาลาสร้างบ่แล้วหรืออีหยังต่างๆให้เห็นใจแน่ให้แน่ก็บ่ได้ขอหลายดอกบุญเฮาเฮ็ดมาสิถึงบ่
ครับ ครับ
บุญที่เฮาเฮ็ดมาน่ะ
ครับ
ถ้าฉันเฮ็ดบุญมาถึงก็สิได้อยู่3 ตัวน่ะ
เอาต่อเอาจักแก้วเพิ่น
ครับ บ่ครับผมกินบ่ได้ครับขอบคุณครับ
นั่นล่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดลิตนต้องได้เด้
ครับ
เพราะว่าถ้าฉันตอนนั้นเด้ฉันขอได้งวด844อยู่กลางบ้านงวดนั้น
ค่ะ
ครับ
ฉันก็อ้อนวอนขอแบบว่า
อืม
ภูมิเจ้าบ้านนะ ขอแน่ให้ซอยเมตตามนุษย์โลกเฮาเนี่ยเขาเจ้าโควิดแม่นบ่
ครับ
ผู้บ่มีเงินก็มีผู้สิซื้อข้าวกินก็บ่มีหยังจังซี้นะฉันก็ลิตนฉันก็เลยขอเพิ่นเพิ่นก็ให้844ออก84อยู่กลางบ้าน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบังไว้อยู่เฮาก็ซื้อ844 8448 กับ44เท่านั้นเนาะ
ค่ะ ตัดซื้อ
ครับ
งวดนั้นเพิ่นบ่ให้อีหลีเห็นศาลพระภูมิเพิ่นไปได้เลขเจ้าของเลขรถเนาะ19นั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกในฝันบอกแฟนว่าบ่ให้ซื้อ
ครับ
นั่นล่ะฉันเพิ่นไปซื้อไว้แล้วแต่มื้อนั้นบัดนี้
ครับ
มันสิเสียเงินเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยบ่ได้บอก FC เลยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาถ่ายทำเนาะมันก็เลยเราก็เว้าให้ฉันฟังนะอุ้ย
ครับ
ค่ะ
ตายสิ FC สิเสียเงินดินี่ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าก็เขียนเลข19ให้อยู่ดอกเนาะมาถ่ายหลายเที่ยอยู่กับบ้านเลข
ครับ
ค่ะ
ที่ 191เนาะเจเนาะ
ครับครับ
จ้า
นั่นน่ะ
5019กันเนาะ
FC ก็ว่าเข้ากันหลายที่
เขาเจ้าจำได้
จ้าเข้ากันตรงกันเลย
ค่ะ
ตรงกัน
เกเต้นรถกับเขา
FC เขาเจ้าก็มั่นใจกับเจ้อยู่มั่นใจกับเจ้หลายอยู่
ถ้าฉันฟันน่ะฉันฟันแม่นสามตัวตรงนี่ตลอดที่ปี
อืม
ค่ะ
663น่ะฉันบ่ซื้อดิบ่เล่นเลขตะกี้ก็สิยอดก็ได้5,000ได้หมื่นเขียนไว้ทุกงวดเลยคือฝันจังสี่เนาะก็จดไว้ดิบ่ซื้อดิเซยๆลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อใต้ดินก็บ่ซื้อ ออกอีกแล้วงวดต่อมา
อืม
ออกอีกแล้วเอ้าว่าซั่นเว้นเว้นเว้นเอ้างวดมาออกอีกแล้วเพิ่นว่า
จ้ะ
เนี่ยตลอดปีปีนี้ก็สิยาวเลยแหละถ้างวดนี้บ่เข้าก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ค่ะ
งวดหน้าเฮาก็ นั่นคือเก่าล่ะ
ค่ะสรุปว่าได้หลาย
บ่ได้หลาย
บ่
อืม
งวดนี้บ่ได้หลาย
อ่า เอาเว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
ถืออยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้หลาย
ถือกอยู่หันบ่ได้หลาย
ครับ
จ้า
ก็
บ่ได้
ครับ
ได้ทุนขึ้นแล้วก็กำไรนิดหน่อยพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
หลาย
ครับครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
FC
สรุปว่าเก้เพิ่นก็ถูกอยู่นะคะ แต่เพิ่นบ่ได้หลาย
จ้าถือกอยู่บ่ได้หลายค่ะ
ถืออยู่บ่ได้
นะคะ
ถือกลอตเตอรี่ใต้ดินบ่ถูกค่ะ
หลาย
บ่ถูกตัวหนักนะคะ
จ้า
ถูกตัวเบาตัวกันนะคะ
จ้า เดี๋ยวขอกด
เก้กับเฮียก็ได้ครับที่ให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
จ้า
แนวทางนะครับ
เจ๊
รอ
และเฮียมาก ๆ นะคะ
รองวดวันที่16พอ17 เนาะ
17 มันออก 17 จ้า
ครับ ครับ
17
ออก17
ก็จะมาตามต่อตามติดอยู่เรื่อยๆนะครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ เด้
อวยพรปีใหม่นะครับ
อปีใหม่แล้ว
ให้แอดช่องเฮห้ากับรัตมานี่มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวย
พร้อมทั้งพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ๆจ้าพร้อม FC ทุกคนทุกท่าน
ครับ
ที่มีน้ำใจ น้ำใจงาม FC ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่า ทะเบียนรถ661ที่ออกไปแล้วหัน
ที่ได้หลายๆ
บัดที่นี่ น่าจะได้ก่อนวันที่16 17อยู่ดอก
ครับ
ป้าย
โอ
ขั้น้ที่ฉันถือ661ซื้อมาแต่จันทบุรีนะได้ป้ายวงกลมมาแล้วแต่ว่าป้ายนี่ขนส่งบ่ทันออกให้ป้ายมันเหมิด
จ้า
ครับ
ได้
อืม
167อุดรธานีกันละนี่แหละคือ
นี่บ่ท้ายคลิป ท้ายของคลิปนี้คือ
จ้ะ
แม่
จ้ะ
167แม่นบ่
จ้ะ
167เนาะ
เป็นทะเบียนรถเด้อ
จ้ะ 167
ค่ะ
ไป
เอาไปฟังเป็นแนวทางไว้เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้มีเหตุบังเอิญถ้าใกล้มื้อเลขออกฉันสิมีเหตุบังเอิญอันใดอันหนึ่งต้องฝันอันใดอันหนึ่งเลขออกเมื่อฝันว่ารถไฟไหม้เจมาถ่ายทำอยู่ดีเนาะ
มาค่ะ
FC ตีให้มันห้า อ่ะอันนี้ก็ละเท่า
25
บ่แมนมันมีแปดมีแปดอยู่ทั้งหน้า
87
8752 FC และตีให้25
อืม
27 28ในรถไฟใหม่น่ะมันมีแปดอยู่หน้ากับสองอยู่ท้ายเห็นบ่รถคันไฟใหม่เขาเลยตีให้25
ค่ะ
27 28 FC เขาถืออยู่
อืม
อืม
ฉันตีบ่เป็นมันสี่โตมันแปดอยู่หน้ากับสองอยู่ท้ายมันอยู่กลาง
อืม
โอ้
อยู่กลางเจ็ดกับห้า
แมนแมน
เขาเรียกว่า 25 27 28มาใส่ FC ตีให้ในคอม
จ้ะ
แม่นเขาเจ้าสลับซับใส่ซับซื้อ
เมนต์บุญพระโชค จ้า จ้า
ค่ะ
ที่ฝันว่ารถไฟใหม่นะ
ข้าเจ้าจับทางถูก
จ้า ฉันก็จะ จำบ่ได้แล้วก็จำแบบว่าไอ้สีสลับจังใดจังสีนะจับบ่เป็นเลยจับบ่เป็น
ค่ะ
ก็เจ้าจับเป็นเนาะอัน
<laughs> ค่ะ
FC น่ะ แต่ว่า19นั่น FC บ่ได้หลายเพราะว่ามันอั้นแล้วก็จ่ายครึ่ง แล้วก็ บ่ได้ซื้อก็มีจังซี่นะ
คือป้ายทะเบียนรถคันที่ว่า661นั่น ได้เป็นหมายเลขใหม่แม่นบ่ครับ ที่ว่าเมื่อกี้
ได้เป็นป้ายอุดรย้ายจากจันทบุรีเนาะ
ครับ
ได้เป็นป้ายอุดร แต่ได้แต่ป้ายวงกลมป้ายภาษีได้มาแล้วแต่ว่าป้ายทะเบียนที่ติดหน้าติดท้ายนะยังบ่ได้มันเบิดอยู่ขนส่ง
ครับ ยังบ่ได้
ค่ะ
ก็รอ หรือจะออกคันนี้ก็บ่จัก ต้องฝันก่อนถ้าฝันเกี่ยวน่ะเสร็จเลย
ป้ายวงกลม
จ้ะ
ได้หมายเลขใดก็
167
167นะคะ
ก็คือป้ายทะเบียนนั่นแหละ
ป้ายนี่ล่ะป้ายทะเบียนนี่ล่ะหน้าหลังนี่ล่ะติดหน้าติด
ค่ะ จ้ะ 167เนาะ
ป้ายเฮาบ่ทันได้ได้ซื่อๆแต่ว่าเขาให้มาแล้วไอ้เป็นไอ้ภาษีน่ะไอ้ต่อภาษี
ค่ะ จับตามองไว้ซะก่อนเนาะค่ะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางไว้ซะก่อน เดี๋ยวรอให้เจ้ฝันซะก่อน
จ้ะรอก่อนเพราะว่าถ้าเพิ่นจะให้น่ะฝันบ่ยากดิแม่นบ่ไหวเพิ่นมาเข้าฝันก็ได้เลยจังซี่นะถ้าเพิ่นจะให้
ให้ว่างวดนี้สิไหว้เพิ่นบ่
ก็คิดว่าอันจะไหว้กลางบ้านมันเดือนละครั้งฉันไหว้
อ๋อเดือนละครั้งเนาะ
ไหว้กลางบ้านเสาร์นี้คือเก่าแหละ
จ้ะเดือนละครั้ง
พอดีละ FC โอนเงินมาให้มีทุนแล้ว มีทุนซื้อของไหว้
ค่ะ
<laughs> ซื้อพวงมาลัยซื้อผลไม้ละอีหยังต่างๆนั่นแหละจ้ะแต่ละงวดลงทุนหลายอยู่ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเพื่อ
ค่ะ
FC ทุกท่านเนาะ
ครับ
ค่ะ
ซอยๆกันนั่นล่ะ
ซอยกันค่ะ ซอยกัน
ค่ะสวัสดีปีใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ